หลายๆท่านที่ชมในวันนี้แล้วก็คงจะได้เห็นนะคะว่าผ้าไหมของเราเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับนายแบบท่านต่อไปนะคะAF6 ค่ะ มาเชียร์กันหรือเปล่า น้องชานรงค์หานชิตน้องออฟนะคะ เห็นไหมวัยรุ่นเนี่ยก็สามารถจะมาประยุกต์ใส่กับเสื้อยืดกางเกงยีนได้นะคะ นี่เป็นผ้าคลุมไหล่
ผ้าพันคอหรือผ้าคลุมไหล่ค่ะ
ผ้าพันคอ ค่ะ
จะทำจากเศษผ้าไหมเหมือนกันค่ะขี้ไหมหรือไหมเปลือกนอก
ค่ะ
แล้วก็มาพัฒนาใหม่ ผ้าจะไม่ซ้ำแบบค่ะ มีผืนเดียวในโลกค่ะ
มีผืนเดียวในโลกอีกเพราะว่านี่มันคือเศษของผ้าไหม
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็มาประยุกต์แล้วสวยว่าดูอย่างนี้แล้วไม่ทราบเลยว่าเป็นเศษของผ้าไหมนึกว่าจงใจที่จะทำแบบนี้นะคะคุณป้า
ค่ะ
นี่ก็เป็นสีดำกับสีเหลือง
เหลืองค่ะ
เหลืองทองหรือเขียวคะคุณป้า
เหลืองเหลืองอ่อนเหลือง
แล้วเหลืองอ่อนนะคะ
เหลืองไทยค่ะ
ค่ะนอกจากน้องออฟนะคะก็ยังมี
สีดำ
สร้อยข้อมือด้วยนะคะ
สร้อยข้อมือผูกแขนค่ะ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาก็ชอบกันนะค่ะนี่ก็ประยุกต์มาจากที่ไหมเปลือกไหมนะคะ พออยู่บนตัวน้องออฟแล้วอะไรก็เท่ๆนะคะ
หล่อมาก
โอ้โหนี่น้องออฟเป็นพรีเซนเตอร์รับรองเลยว่า ผ้าพันคอนี่ ขายดิบขายดีแน่ๆเลยนะคะนี่แฟนคลับต้องเอาไปใช้แล้วนะ อ๋อ นี่คุณประพัฒน์บอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะมีน้องแม็กซ์ใช่ไหมคะAF เหมือนกันพอเดินโชว์บนเวทีปุ๊บลงปั๊บมีแฟนคลับขอซื้อเลย เฮ้ยแล้วนี่แฟนคลับของน้องออฟจะขอซื้อเลยนะคะเนี่ย หรือว่าต้องประมูลกันดี ถ้าใครไม่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวพี่ซื้อเลยนะเพราะว่า